ตอนนี้ผมอยู่ในร้านเซรามิกนะครับ ที่ตลาดทุ่งเกวียนนะฮะมี ขายเซรามิกน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูสิ นี่แก้วน้ำนะเนี่ย นอกจากแก้วน้ำก็ยังมีแบบพวกอันจุกจิกจุกจิกเล็กๆเล็กเลย แบบที่เสียบปากกาแบบนี้ แก้วน้ำแบบนี้ ชอบนี้มากเลยอ่ะ แกะ นี่เป็นอะไรแก้วชา
ใช่เอนจอยหาที่กองมามันมารวมกัน
อันนี้สีสวยดี แล้วก็มีที่กรองชา
เอา อันอื่น
เรากำลังเลือกหา แก้วชา เอาไปกรองชาที่เราซื้อมา มีพวกถ้วยชามด้วยนะครับ อันนี้25 บาทเองนะชามหนึ่ง โมบายก็มีนะครับ หรือว่าเป็นชุดแบบนี้น่ารักมากเลยเป็นชุดจานเลย สำหรับคนรักเครื่องบิน น่ารักมากเลย หรือว่าแบบ original ที่เขาซื้อกันนะครับชามตักไก่ก็มีนะครับ25 บาทเองนะใบ4 ใบร้อยนะแบบนี้ นี่ก็มีมาละ80นี่ ชามใหญ่ๆนี่50 บาทแล้วเนี่ย มากเลยนี่35 บาท ชอบชุดนี้มากเลยอ่ะสำหรับคนรักเครื่องบิน <laughs> ชุดนี้
น่ารักดีอะ
35 บาทอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย